ค่ะ
เราเคยวันไนท์มา
เอาหมอนวดมาแล้วนึกว่าเป็นหมอนวด
แล้วคือเขาคือ
เขาไม่ได้นวดอย่างเดียว
เขามาทำอย่างอื่นให้ด้วย
เขาจะทำอย่างอื่นหนูไม่ได้ไปแย่งของใคร
เออทำไม
หนูแบบโดนเขาแบบตั้งโลกสองใบเป็นความรักราคาแพงตั้งแต่วันแรก
ยืนยัน
ให้หมดทุกอย่างแล้วก็เหลือน้ำตาเอาไปแบบนี้
เป็นปะ
เป็นแม่มึงเป็นแม่มึงเป็นแม่มึง ด่าเขาด่าไปเถอะถ้าอ่านกูก็บล็อก สมรสเท่าเทียมไงมันแล้วมันมีเหตุผลอะไรมึงจะไปห้ามเขามึงมีเหตุผลอะไรมึงเป็น
สวัสดีจ้ารายการปะกินนะก๊ะวันนี้นะคะจันจิพาทุกคนมาร้านอาหารไทยแบบ เต็มคาราเบลเลยนะคะจันจิทำการบ้านมาว่าแขกรับเชิญท่านนี้ของเราโปรดปรานในเรื่องของอาหารไทยสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นจันจิเลยเลือกร้านนี้ค่ะ บ้านตาเรืองค่ะซึ่งนอกจากบรรยากาศจะดีอาหารจะเป็นอาหารไทยแล้วชุดมันต้องได้เพราะว่าแต่ละรายการของเขาเขาใส่วิกใหญ่มากแล้วจันจิไม่มีวิกเว้ย
แล้วผมยังจีสั้นจีก็ต้องแบบยียีผมแล้วแบบ
ค่ะ แขกรับเชิญของเรายืนพร้อมแล้วขอเชิญนางนพมาศเบอร์หนึ่งคุณแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะ เต้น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  ชมเอ่ยชมงามแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จันจิค่ะ
สวยมาก ไฮซีค่ะ เราเคยเจอกันในเวอร์ชั่นของ
พระมหาไพวัลย์ค่ะหนูจำได้หนูจำพี่จันจิได้
พระมหาไพวัลย์ ใช่ เราไปว่าเอาจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจเลยรู้สึกว่าเออเราเปลี่ยนเวอร์ชั่นแล้วแล้วกลายมาเป็นอย่างนี้เราสุดๆไม่พอ
แต่บางคนเนี่ยเมื่อกี้มีเก่งๆใส่หนูแบบนั่งต้องเว้นระยะห่างไหม
ใช่คือเราก็เป็นแบบว่าบุคคลธรรมดาที่สวยสุดๆไปเลยทั่ว
ใช่
ซึ่งวันนี้จันจิพาคุณแพรรี่มาที่นี่นะคะร้านบ้านตาเรืองซึ่งเป็นร้านอาหารไทยชอบอาหารไทยใช่ไหมคะ
หนูชอบไม่ใช่แค่ชอบอ่านหนูชอบ feel แบบนี้มากความโบราณบ้านไม้แค่ตู้กับข้าวก็แบบ
เออ
<laughs> นึกถึงวัยเด็กวัยเด็กเลย
น่ารักเนาะ รู้ป่ะร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
ที่ไหนคะ
รัชดาซอยสามถามทำไมเขามาถึงแล้ว
โอเค
คือร้านเนี้ยชอบคอนเซ็ปต์มากๆเพราะว่ามันแบบทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องราวทุกเมนูมันเป็นเรื่องราวของคุณยายหมดใช่เลยแล้วแต่ละเมนูนะคะเขาก็ต้องไปจ่ายตลาดมามันถึงจะได้เมนูของแต่ละวันวันนั้น
ค่ะ มี story ใช่ไหมคะ โอ้โห
เราจะถามคำถามที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา
ได้เลย
ได้เลยนะพร้อมนะ
เดี๋ยวเราสวมองค์ก่อน <laughs>
อ่ะการที่เราทานเนื้อวัวมันถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่บาปกว่าทานหมูไก่หรือเปล่าคะคุณแพรรี
จริ่งๆวิธีคิด concept เรื่องการทานแล้วบาปน้อยบาปมากไม่มี
อืม
พุทธศาสนาเน้นเรื่องการฆ่า
อ่า
การทำลายชีวิตโอเคแต่หนูอนุโมทนากับคนที่แบบว่าถึงเทศกาลกินเจทีเขาก็กินทีนึงหรือใครที่มีส่วนแบบเอ่อไถ่ชีวิตอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆไปอย่างนั้นดีกว่าถ้าตัวเองรู้สึกว่าฉันไม่กินเพราะกลัวบาปพี่ก็ทานเจไปเลยทานมังสวิรัติไปสิทธิใครสิทธิมันจบ
อ่า เออ ถูกต้องถ้าแบบว่าสะดวกยังไงก็อย่างนั้นแต่
นะคะแต่ดิฉัน ดิฉันกินทุกเนื้อค่ะ
เนื้อวัว
เนื้อผู้ชาย
เนื้อ อร่อยอร่อยนุ่มๆเหนียวเหนียวนุ่มๆมาแล้วหรอมาแล้วแพรรี่รับทาน
อร่อยมากนุ่มๆโอ๊ย มาแล้ว แล้วหนูชอบแบบถาดเขาเนาะคือถาดแบบนี้โบราณจริงๆเลยนะ
สุดๆมีอีกมี
ดูแบบ
ต่ออีกเมนูนะครับเป็นเมี่ยงคำครับ
อีก เฮ้ย
โอ้
ผม
โอ้ต้องเราต้องตัดอย่างนั้นแล้วมันจะอร่อยเหรอครับพี่จันจิ อืมความหอมของอันนี้เขาคืออะไรนะหมูหยอง
หมูหยองแล้วก็จะมีกระเทียมต่างๆเครื่องเทศของเขาอันนี้อร่อยค่ะอ่ะคุณแพรรี่มาลองเมี่ยงคำกันดีกว่า
ความ เมี่ยงคำ
อ่ะ
เมี่ยงคำต้องใช้มือนะครับพี่จันจิขออนุญาตนิดนึง
ใช่
ก็ห่อสิขาคุณแม่ขา
ยังไงอ่ะทำให้ดูหน่อยสิ
ก็ห่ออย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบใส่เอาไปเราจะชอบอะไร
จบมือนะ
กันเองแต่อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้มือนะคะอันนี้แนะนำให้ใช้ช้อน
อ๋อ เอาใส่กุ้ง <laughs>
นะคะ
ชีส
อืม อร่อยเนาะหนูว่าอร่อย
อร่อย ตอนเราเป็นพระเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะกินเมนูอะไรแต่ว่าพอเราโด่งดังเราก็สามารถจะเลือกเมนูได้เรา
อืม ตอนเป็นโด่งดังก็เลือกไม่ได้นะ
เลือกไม่ได้หรอ
พระห้าม request เรื่องอาหารไม่ได้เลยนะนี่คือผิดวินัยเดินไปเหมือนมันแบบเอ๊ะวันนี้นึกอยากกินแกงไก่อย่างเงี้ยส่งซิกโยมขอแกงไก่ด้วยหนึ่งนะ
อืม
<laughs> แล้วอีไก่มันอยู่ในลาวมันก็มองหน้า นี่พระเลยเนี่ย <laughs> เอาจริงๆก็อร่อยอันไหนก็เลือกนั้นแหละ
เนี่ยวันนี้ตีฟาร่ามาใหญ่ขนาดนี้เราเรามี reference ไหมว่าเราจะสวมบทบาทเป็นใครเป็นท่านหญิงท่านไหน
ในลุคๆที่หนูชอบแต่งทั้งหมดอ่ะหนูชอบแต่งชุดไทยที่สุดมันดูน่ารักดูเรียบร้อยเมื่อวานแบบมีลุคอันหนึ่งที่แบบเปิดหน้าอกแล้วสั้นมากแล้วมันก็ดูแบบถ่ายออกมาใส่ออกมาแล้วแบบไม่เอาไม่เหมาะ
ที่สุด ตอนที่แบบสึกออกมาที่เราจะมาแบบแต่งเป็นหญิงเนี่ยเราคิดนานไหม
มันเป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างอยากสร้างภาพความเป็นตัวเราที่มันชัด grand opening ไปเลยวันธรรมดาเราก็อยากแต่งลุคแบบ boy ๆอยู่แล้วใส่ใช่ค่ะใส่กางเกง
บ่อยๆใส่หมวกใส่กางเกงตัวใหญ่ๆ
กางเกงอ่ะอย่างนั้นเลย
รู้สึกยังไงบ้างเวลาแบบว่าตอนที่เราสึกออกมาแล้วบอกว่าผิดหวังในตัวเราอ่ะส่วนตัวไม่ผิดหวังนะชอบชอบมาก
<laughs> ผิดสักหน่อยเถอะต้องยอมให้เขารู้สึกเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับในตัวเราในความเป็นเราทั้งหมดได้นะพี่จันจิขนาดตัวเราที่เราเป็นเจ้าของชีวิตบางทีเราก็ยังไม่ชัดเจนกับความรู้สึกเราเลยเรายังต้องเรียนรู้เรายังต้องปรับเปลี่ยนลุคในฐานะที่เราเป็นกึ่งบุคคลสาธารณะเป็นคนที่แบบมีคนติดตามก็ต้องยอมให้เขาทั้งรักและเกลียดเรา
อืม ถูกต้องถูกต้อง แล้วที่บ้านล่ะเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนร่างเป็นแพรรี่สวยๆแบบเนี้ยที่บ้านเขารู้สึกไง
ที่บ้านดีกับหนูมากเลยคอย support ทุกอ้ย่างในทุกเวอร์ชันทุกลุคที่เราเป็นแล้วก็แบบไม่ติดไม่มีปัญหาเลยเลยคติหนูรู้สึกว่าครอบครัวต้องเป็น
โอ ย อืม
safe zone
อืม
เข้าอกเข้าใจเขาและหนูยืนยันและหนูมั่นใจว่าคนเราไม่ว่าจะมีเพศสภาพยังไงเขาสามารถเป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่ดีกับคนรอบข้างได้
อื มคนไทยอ่ะจะมีความเชื่อว่าถ้าลูกชายบวชปุ๊บพ่อแม่จะได้ขึ้นสวรรค์มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นค่านิยมของยุคสมัยหนึ่งค่ะไอ้เรื่องการเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์เพราะว่าคอนเซปต์เรื่องการทำความดีในยุคสมัยก่อนน่ะมันอย่างอื่นมันไม่ชัดเท่ากับการบวชแล้วการปฏิบัติเพราะว่า
อืม มันชัดเจนมาก
มันชัดเจนแล้วมันเปลี่ยนใจคนมันเปลี่ยนวิถีปฏิบัติของคนได้จริงๆแต่ว่าในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปมันมีคุณค่าอะไรหลายอย่างที่มันสามารถทำให้คนเป็นคนดีได้ประสบความสำเร็จหรือทำหน้าที่ของเขาในแบบที่เขาชอบและเป็นการตอบแทนหรือเป็นการกตัญญูได้หนูรู้สึกฉันพ่อแม่ต้องเปลี่ยน
อืม อืม
mindset การแบบบังคับให้ลูกบวชมันไม่ได้บางทีมันไม่ได้ประโยชน์ด้วยบางทีจัดงานกันแบบโอ้โหหมดเงินครึ่งล้านบวชสามวันที่จริงเขาว่าการทำให้ขึ้นสวรรค์เนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงว่าให้ขึ้นสวรรค์จริงๆทำให้พ่อแม่รู้สึกสบายใจนั่นแหละไอ้ความสบายใจแหละมันเรียกว่าทำให้พ่อแม่ขึ้นสวรรค์
ใช่ อ่า อ่าเพราะว่าความสวรรค์อยู่ในใจเรา
สวรรค์อยู่ในอก
ในอกคุณแพรรี่เคยบวชใช่ไหมแล้วแบบคนที่แบบนั่งสมาธิเยอะๆเขาบอกเขาจะเห็นเขาจะมีญาณเขาจะมีนู่นนี่นั่นมีไหมสวรรค์นรก
หนูไม่เชื่อ ไม่มีหนูไม่เชื่อหรอก
เคยแบบโดนเคาะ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 
ใช่เคยเคาะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ผี
ใคร
เนนอาจารย์ที่ห้องพอมีมาม่าไหมครับ
เธอกินแป้งหรือเปล่าผักกาด
ขนมอะไรนะพี่จันจิ ขนมผักกาด
ทำจากหัวไชเท้าขูดอะ
ฮะ
แต่รับ
แต่ละ
เออเออฉันต้องแต่ทำไมเออ เออจริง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 
เป็นความเคยชินนะเธอแต่
มันตลอด
พี่สาวไม่ทักหนูไม่รู้สึกตัวเลยนะแต่มันเป็นแบบ
โอ้
ต้อง
อะไร
ยแต่
แตะ
นะ
จริงๆแล้วในอาหารเราอยากรู้ว่าสุขภาพพระโดยทั่วไปจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพพระแย่มากนะคะอันนี้ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเพราะพระภูมิต้านทานจะไม่ค่อยดีเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย
เออเออ พระออกกำลังกายได้ไหม
ก็คือ
จริงๆควรนะคะแล้วก็มันไม่ได้มีข้อห้ามแต่ว่ากิจกรรมการออกกำลังกายควรทำในที่ลับบางทีใส่แค่สบงไม่ใส่อังสะ
อืมอืม
มันก็ไม่งาม
อืม
อ่า
ทางนั้น
หนูเห็นบ่อยคอมเมนต์แบบใน Facebook เวลาพระหล่อๆตกนรกฉันก็ยอม
ยังไงเออจริง
หัวใจพร้อมถวายวัดค่ะอย่างเงี้ยไม่คอมเมนต์ไม่เคยกลัว
เล่าหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
อะไรอะ
เรื่องที่เป็นข่าว
ว้ายทำไมมูฟเร็วล่ะ หนูไม่ได้ไปแย่งของใคร
เล่าทำไม
เออเออยืนยันตรงนี้สิคะ
หนูแบบโดนเขาแบบตั้งโลกสองใบ
ยืนยัน เอ
นึกว่ามันมีแค่ไข่สองใบที่ไหนนะมันมีโลกสองใบด้วย
อ
เพราะหนูคบกับแฟนคนเก่าแล้วหนูก็แบบโอ้ยคนนี้แหละ
คือ
perfect มากสูงยาวขาวตี๋
เขาดียังไงดียังไง
นางน่ารักเป็นคนน่ารักขี้เอาใจขี้อ่อนขี้เล่นนะ perfect เราแล้วหน้าตาก็ดีเออ
อืมอืมสเปคคือติตีนะคะ
ร้อยแปด ร้อยแปดสิบแต่นางไปร้อยแปดสิบหก
โอ้
เอ
ย
อ
พอเราคบกับเขาโป๊แตกไง
ก็โป๊ะแตกคบได้สองเดือนแล้วในช่วงในช่วงสองเดือนที่คบกันมันมีช่วงหนึ่งที่เราห่างกันช่วงที่
ห่างกันทำไมทำไมไปงอนอะไรเขา
งอนเพราะว่าหนูจะไปกินข้าวกับนางแล้วอยู่ดีนางส่งความมาไม่ถ่ายรูปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าปกติถ่ายเป็นคนชอบถ่ายรูป
หนูเป็นคนชอบถ่ายรูปหนูคนเปิดเผยเอาแล้วมี
อ่านึกออก
feel แฟนเรามีแฟนเราก็อยากแบบเฮ้ยมีแล้วนี่ของเรา
ถาม skill นี้เราสิ
ยังไงพี่จันจิยังไงพี่จันจิเป็นยังไง
ก็ไม่ไม่ถ่ายรูปเลย
ใจหนูตอนนั้นมันเริ่มคานแล้ว
อืมอืม
เฮ้ยคงจะมีอะไรที่จริงอะพระเจ้าส่งซิกสองรอบเจอผู้ชายครั้งแรกอยากถ่ายรูป feel แบบเชิดเชิดปรากฏว่าเอาก้นหย่อนลงใส่ม้าหินอ่อนเขาม้าหินอ่อนก็แตก
เออ
เป็นความรักราคาแพงตั้งแต่วันแรกแล้วหนูก็บอกส่งบิลมานะพี่หนูรับผิดชอบเป็นคนรับผิดชอบ
นะ เออ
แล้วก็ครั้งที่สองก็คืออันนี้แหละที่แบบเอ๊ะทำไมแฟนกันแล้วไปกินข้าวแล้วแบบอยากถ่ายรูปไม่ได้เหรอทำไม open ไม่ได้อะไรอย่างงี้ตอนที่ห่างกันไปคบกับนางหนูก็ไม่ว่าอะไร
อืม
แต่พอนางอยากจะมามาคุยกับหนูกลับมาคุยกับหนูอะไรเงี้ยนางไม่ยอมไปเลิกนางหมายถึงว่าเอาทั้งสองคนเลยแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ถูกผู้หญิงเขาก็ไม่ผิด
แล้วตอนนี้เขายังคบกันอยู่ปะ
ไม่รู้นะคะแต่ว่าจบก็จบแต่ถ้าเขาจะไปคบกันก็เรื่องเขาเลยหนูก็ไม่ไม่ได้อะไรแล้วเพราะเราถอยแล้ว ทำไมคะเสียสิคะร้องไห้ถ่ายรูปไปให้นางดูเลยว่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูปเอง
จริงๆ จริงๆถ่ายรูปบอกว่าเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่ให้ได้แล้ว มาให้หมดทุกอย่างแล้วก็เหลือน้ำตาเอาไปครั้งสุดท้ายเอาไปเลย
สุดๆเหมือนกันนะเราตกนรกไหม
โอ้แน่มึง เดี๋ยวกูโทรไปบอก
เกีย
ยมบาลไว้เลย
เออ
หนักกับมึงต้นงิ้วสำหรับมึงต้องเข็มแบบใหญ่ๆปีนขึ้นไป ไม่แคร์ไม่แคร์ตอนนี้ไม่แล้วโอ้แน่มึงโอ้แน่มึง
แล้วแล้วแล้วเรามีสกรีนคนที่เข้ามาหาพี่แพรรี่ไหม
อีกคนที่มีปัญหาก็คืออีนี่แหละสกรีนให้
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ เออแล้วเราทำไงเราโทษเขาไหม
ก็โทษ
พอเราอกหักปุ๊บแบบใจเรามันแหลกสลายเลยไหม
ไม่จะ
เอาจริงๆจริงเหรอ
ไม่มี โอ้ยมันแต่จะแตกสลายอะไรไม่หนูไม่ทำลายตัวเองเพื่อคนอื่น
หุย
โดยเฉพาะคนที่ไม่รักเรา
หุยเขาฉลาดอ่ะเขาฉลาด
ทำลายมันทำไมแล้วก็หนูยิ่ง
เธอเขาควรเรียน
หนู เนี่ยหนูยิ่งแบบลุกแบบเชิด
ถูกปากไหมคะ
อร่อยมากสุดๆทุกเมนูสามารถเรียกได้เต็มปากว่านี่คืออาหารไทยแท้ๆเลยสมัยที่หนูเป็นเด็กหนูเคยคิดว่าปลาทูเวลามันว่ายอยู่ในน้ำมันเป็นอย่างนี้จริงๆหนูนึกว่าเป็นพันธุ์มัน
เหรอ ยังไงเขาว่าอย่างนี้
จริงๆหนูนึกว่าเป็นพันธุ์มัน
เคยเห็นหน้าปลาสลิดปะ
ไม่เคยไม่เคยเห็นหัวมันเลยหนูเคยคิดว่าเราเรียกว่ามันเป็นปลาชนิดหนึ่งที่ไม่มีหัว
นี่เขาน่ารักนะ
อย่าพูดหนูจะรู้สึกผิด
เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม
เออเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม
เป็นเพื่อนไม่ได้เขาอายุน้อยกว่าหนู คือหนูเป็นคนถ้าแบบหนูไม่แล้วคือไม่เลยตัดขาดหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยหนูจะชอบ feel แบบนี้คือไปแล้วไปเลยจบแล้วจบเลยดีกว่าเดี๋ยววนมามาข้องแวะมาอะไรมัน
แปลว่าตัดขาดเองไม่ได้
ไม่ได้ใจคนต่อให้มันแข็งขนาดไหนมันก็อ่อนได้
คือถ้าเขาวนกลับมา
ไม่เคยแสดงว่าไม่เคยฟังเพลงยอมตั้งแต่หน้าประตู
แต่วันนี้ที่ฉันนั้นเธอ
ที่ หนูจะไม่ร้องเพลงเลย
<laughs>
จริง
มีคนมาจีบเยอะไหมคะ
จีบหนูหรือจีบเงินหนู
โอ้ เอาจริงๆเรารู้ได้ไงเหรอ
ทุกคนน่ะต่อให้มันแบบดูมึนดูโง่ขนาดไหนอ่ะมันก็จะมีแบบจริงๆนะมันก็จะแบบต้องรู้
ถ้าไปเดทแรกเราแต่งตัวสวยขนาดนี้ปังขนาดนี้วิกนั้นจะเป็นวิกทรงไหนชุดสไตล์ไหน
อันนี้พักเลยอันนี้แบบนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายไม่โอเคนะ
จับไปคือแบบ
ผู้ชายแบบนึกมองเหมือนหม่อมแม่เหมือน
อุ้ย
ลุคผู้ดีอังกฤษหนูชอบแต่งตัวเป็นลุคผู้ดีอังกฤษ
อ่าเห็นเราแบบว่ามีความเป็นหญิงไทยใจงามเราเคยวันไนท์มา
ค่ะ แต่ถ้าไม่มีคู่อย่างเงี้ยหนูก็หลั่นล้าไปสนุกสนุก
อ๋อหรอ
ต้องมีชีวิตขับเคลื่อนด้วยเรื่อง
แล้วเธอยังไงเธอนัดยังไง
<laughs> ก็ต้องเป็นคนที่เรารู้เคยรู้จักเคยอะไร
โอ้ยต้องรู้จักด้วยเหรอ
เอ้าอยู่ดีๆไปเอายังไงอ่ะหนูเคยมี feel แบบเอาหมอนวดมาแล้วนึกว่าเป็นหมอนวด
แล้วคือเขาคือ
เขาไม่ได้นวดอย่างเดียว
เขามาทำอย่างอื่นให้ด้วย
เขาจะทำอย่างอื่น
แล้วเป็นไงครั้งแรกเราเป็นยังไงอ่ะ
<laughs> ฮะ
เป็นไงเราแบบ
มันก็เหมือนทุกคนแหละ
มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปป่ะครั้งแรกอ่ะ
ดีประทับใจเราหลอน
โอ้ย
เราหลอน
เธอเล่าร้อน
เออหัวใจมันไปซุ้มสวงทะลวง หนูจะไม่ร้องเพลงเลย
มาในเรื่องของสังคมปัจจุบันดีกว่าสมัยนี้นะคะมีคุณแม่ยังสาวเกิดขึ้นบ่อยๆมากๆเลยแล้วก็มีเรื่องของกฎหมายของการทำแท้งอืม
ทำแท้งเสรีผู้หญิงทุกคนน่ะที่เขามีความพร้อมและที่เขาสมัครใจที่จะตั้งครรภ์ไม่มีใครอยากทำแท้งหรอกใช่ไหมคะแต่ทำไมมันถึงมีคนทวงถามสิทธิ์ในเรื่องนี้เขาเผชิญอะไรบ้างกรณีเคสแล้วผู้หญิงถูกข่มขืน
ใช่ อ่า
อะไรอย่างนี้ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะที่จะมีลูกและด้วยความพลาดความอะไรไปบางอย่างหรือว่าคนคุยกันได้แล้วก็ออกกฎหมายมาที่มัน support คนกลุ่มนั้นไป
อืม
แล้วเวลาคนที่โดนหมอดูทักเช่นมีเด็กตาม
เฮ้ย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 
เออ
เคยพาใครไปทำแท้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเคยทำแท้งหรือเปล่า
ใช่ เออขยันทักนะมึง
เอออุ้ย
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอาขวดนมกับผ้าอ้อมแล้วก็ชุดเด็กแรกเกิดมาถวายหนูหนูก็งงว่าทำไมถวายทำไมแล้วนางก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยนางทำแท้งมาแล้วทุกวันนี้นางก็ยังรู้สึกผิดโดนเด็กตามโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบในฐานะพระหนูก็ต้องแบบให้วิธีคิดนางทุกคนเคยผิดเคยพลาดเนาะหนูว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่าทำยังไงให้เขาแบบมีบทเรียนและรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำแล้วเขาจะไม่มีทางทำอีกอะไร
อืม
แล้ววันนั้นแพรรี่บอกเขาว่า
อย่างเงี้ย หนูก็แนะนำเขาว่าให้เอาของพวกนี้ไปให้สูตรที่เขารับเลี้ยงเด็กเอามาถวายตมาตมาก็ใช้ไม่ได้โยมจะได้บุญยังไงให้ตมาดูดนมอย่างนี้เหรอให้ตมาชงกาแฟใส่ขวดนมที่โยมมาแล้วก็ดูด ดูดดูดกาแฟมันไม่ได้มันก็ไม่จะไม่ได้อะไรไปเอาของพวกนี้ไป
อืม นางดูแบบมีอิทธิพลต่อแบบสังคมมากอยากรู้ว่าเคยอยากจะลงการเมืองไหม
อ้าว ไม่ไม่หนู
<laughs> ไม่เลยไม่เลยโน
ไม่ หนูจะไม่เป็นนายกรัฐมนตรีกระเทยคนแรก ถ้าให้หนูแบบขับเคลื่อนภาคประชาสังคมให้ความรู้ความเห็นอะไรเนี่ยเอาแต่มันจะไม่มีตำแหน่งไม่เอา
อุ้ย
ขอบคุณนะคะ
โอเค โอเค
ขอบคุณค่ะ
เธออยากเป็นนักแสดงสาวบ้างไหม
ไฮโซไฮไฮโซก็หนูอยากเป็นแต่เขาไม่ให้บทหนู
นี่ไงขอผู้จัดสิ
อยู่ที่สาขาหนูฝากตัวด้วยนะคะ
ให้บทเป็น
หนูพอจะได้ลุกแบบนั้น
ถ้าให้บทเป็น
ให้หนูเป็นคนใช้หนูก็เอา <laughs> แต่บทหนึ่งที่หนูขอร้องเถอะว่าอย่าเอาบทนี้มาให้หนู
คือบท
บทค่ะ สองเรื่องเลยที่หนูต้องไปถ่ายเนี่ยไม่ต้องมามามาต้องมาบีบหนูเพราะว่าหนูฝึกมาสิบแปดปีเพื่อบทบาทนี้
ใครจะไปบรีฟหนูได้คะใช่พูดสิ
ไม่
วันนั้นหนูไปกองเขาก็มีฝ่ายฝ่ายเสื้อผ้านะผมก็ดูแลคนอื่นหมดมาหาหนูบอกเอาที่เอาจีวรมาดิหนูใส่
อ่าของหวานมาแล้ว
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นน้ำพริกกะปิค่ะควรเราควรจะพอกับมันนะคะของหวานอยู่ตรงนี้
ของหวานนะคะเป็นกล้วยบดชี
อร่อย
อร่อยไหม
แล้วก็กล้วยแบบงอมมากเลย
กำลังดี
กล้วยบดชีงอมมาก
ไม่เละเกินไป
แล้วอันนี้ที่จริงเมื่อกี้นึกว่าเป็น
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นไม่ใช่นี่คือ
สังขยา
สังขยาอร่อยมากค่ะ
อร่อยมันไม่หวานมากเกินไปค่ะมันหอมหอมนวลๆนะ
ค่ะ จริง
สมัยเนี้ยคนนะมองว่าศาสนามันล้าหลัง
หนูว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คนรุ่นใหม่ด้วยอยู่ที่คนเผยแผ่ศาสนาที่ไม่สามารถนำวิธีคิดของศาสนาให้มันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ในแบบที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเชื่อหรือเขาเขามันมีเหตุมีผลพอที่เขาแบบจะยึดถือได้เวลาเราพูดเรื่องศาสนาถ้าเราไม่เข้าใจ
อื ม
concept แล้วเรามันจะกลายเป็นเรื่องของการแบบว่าห้ามห้ามตัดสินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ชี้นิ้ว
เห็นยังไงกับคำว่าเป็นปะ
อย่างเงี้ย
เป็นปะ
เป็นแม่มึงเป็นแม่มึงเป็นแม่มึง ก็รู้อยู่แต่งขนาดนี้มึงจะมาถามหญิงแท้มั้งมึง
เออ ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าเห็นเลย
แต่เราไม่สามารถห้ามการตัดสินมันจะยังคงมีอยู่ต่อให้แบบสังคมเรามันจะล้ำขนาดไหนเรื่องการบูลลี่เรื่องการลดทอนคุณค่าคนมันก็ยังมีอยู่คำพูดแบบนั้นมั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 นเปลี่ยนตัวเราไม่ได้ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเป็นหรือเราจะทำอะไรด่าก็ด่าไปเถอะถ้าอ่านกูก็บล็อก
อี คิว อันไหนที่อยากจะ
ล่าสุดเลยสมรสเท่าเทียมไงสมรสเท่าเทียมมันเป็นเรื่องของสิทธิทางกฎหมายที่คู่รักไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนถ้าเขาได้รักกันเขาควรได้รับสิทธิทางกฎหมายเหมือนกับชายหญิงที่แต่งงานกันมันแล้วมันมีเหตุผลอะไรมึงจะไปห้ามเขามึงมีเหตุผลอะไรมึงเป็น อืม
จริง
พอ
เขาเรียกร้องสิทธิ์ที่เขาควรได้เท่าเทียมกับคนอื่นแล้วทำไมไม่ให้เขาคะ
ทำไม
สมองจบ
วันนี้ขอบคุณคุณแพรรี่มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่จันจิสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยที่
ใดๆคืออาหารอร่อยสุด
ไม่คือมือนี้ก็คือแพรรี่จ่ายไง
ไว้แต่ เดี๋ยวแค่ค่าปลาล่ากับค่าชุดหนูก็ไม่เหลือใดๆแล้วนะ
ฝากรายการปกิณกะด้วยนะคะเทปนี้คงได้อะไรจาก
เยอะ
คุณแพรรี่มามากมายก่ายกองเลยเทปหน้านั้นจะเป็นใครจะสนุกสนานขนาดไหนนะคะฝากติดตามปกิณกะด้วยนะคะทุกวันพุธเว้นพุธนะคะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่ช่องเงาะทีวีค่ะนะ
อย่าลืมติดตามรายการปะกินนะก๊ะด้วยนะคะอืมเรียกยากมาก
<laughs> แหม